Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีมีสุขทุกๆท่าน ทั้งชาวไทยและก็ทุกๆคน ทุกๆเชื้อชาติ ทุกๆสัญชาติ ทุกๆศาสนา ที่พูดและก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องน้องเล็กเกกะนิวส์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกกะนิวส์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามเรื่องราวข่าวสาร จากช่องน้องเล็กเกกะนิวส์ทั้งข่าวคราวทั่วไป และทุกๆเรื่องราวที่น้องเล็กเกกะนิวส์นำมาถ่ายทอดผ่านร้อยแก้ว ร้อยกรอง บทกลอนและบทเพลงที่ผสมกลมกลืนกันออกมาเป็นเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะคะ ตอนนี้มีข่าวมีเรื่องราวที่น่าจับตามองระหว่างหม่าม้าเต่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 าไหนเนาะ <laughs> กับฝูงชนปีเสีย ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันจะจบลงที่ใดและเมื่อใดกันจะ happy ending หรือจะ so sad ending ทุกคนก็ต้องคอยรอติดตามกันไปว่า ฝ่ายไหนจะเหนือกว่า คิดเร็วทำเร็วกว่ากัน เฉลียวฉลาดมากกว่ากัน มีปฏิภาณไหวพริบดีกว่ากัน มีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองและต่อบุคคลอื่น ทั่วไปที่หลงทางเข้ามาอยู่ในวังวนแห่งการเสาะแสวงหาและกอบโกยผลประโยชน์ให้กับตัวเอง ใครจะดีใครจะร้ายมากมายกว่ากัน ก็ต้องรอดูความคืบหน้าว่าจะลงเอยแบบไหน จะจบแบบสุขหรือทุกข์ใจ เรื่องจะถึงโรงถึงศาลถึงขั้นติดคุกติดตารางหรือไม่นั้น ก็ต้องแล้วแต่กระบวนการแห่งกฎหมายของแต่ละประเทศ และก็ข้อมูลหลักฐานต่างๆ ว่าฝ่ายไหนจะเป็นบวกหรือเป็นลบ คราวนี้ล่ะ ใครหลงเชื่อคำโฆษณาเกินจริงที่หลงเชื่อ ไปซื้อเพราะความเชื่อใจในภาพลักษณ์แห่งการเป็นนักบุญ เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาปราณีสะอาดสะอ้าน ก็คงจะเสียวสันหลังวาบวาบกระมังว่าเรื่องนี้ตนเองจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอยากจะพูดว่าใครฝ่ายไหนจะโง่กว่ากันแต่ก็เกรงใจค่ะไม่กล้าใช้คำว่า โง่ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะดูรุนแรงหรือเป็นคำหนักๆมากเกินไปก็จะพยายามใช้คำพูดแบบ soft power soft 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 power soft power <laughs> ก็ขอเอากับเขามั่งนะคะคำนี้กำลังฮอตฮิตมาแรงแซงหน้าใครๆอยู่นะตอนนี้ ว่าก็หมายรู้ดอกว่ามังแปลว่าอะไร ภาษาปากีสว่าไม่ค่อยแข็งแรงว่าเห็นเขาพูดกันว่าก็อยากจะพูดกับเขามั่งเดี๋ยวตกโลกไฟไปไม่ทางเขาหรือเรียกง่ายๆว่ามังโง่นั่นแหละ <laughs> เตรียมพบกับละครเรื่องใหม่ที่ใช้ชีวิตจริงใช้เงินจริงมาเดิมพันพวกเขาจะมีวิธีเอาตัวรอดได้อย่างไรหลักฐานที่อีกฝ่ายนั้นมีพอจะเชื่อถือและยืนยันได้หรือไม่ว่าจะไม่มีการจับผิดตัวอย่างแน่นอน ทั้งสองฝ่ายจะมีวิธีหรือกลโกงขั้นเทพแบบไหนที่จะเอามาใช้เชือดคู่ต่อสู้อีกฝ่ายแต่ถ้าไม่แนบเนียนก็ไปเรียนมาใหม่และค่อยมาลงมือโกงคนอื่นเขาไปสมัครเรียนการแสดงจากครูเงาะก็ได้ อย่ามาหาโกงกันแบบตะกุกตะกักยึกยึกยักยักให้เขาจับได้แบบง่ายๆมันจะอายขายขี้หน้ามันจะรู้สึกเจ็บปวดหัวใจจนไม่กล้าสู้หน้าใครเขา มนุษย์ทั้งหลาย ฟังทางนี้ ไม่ว่าท่าน คิดจะกระทำการใดๆก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดของที่สุดก็คือความจริงใจความซื่อสัตย์ความไว้เนื้อเชื่อใจกันถ้าหากหัวใจท่านไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าท่านจะกระทำการสิ่งใดมันจะมีแต่ความสูญเสียความเสียหายยับเยินไม่เป็นท่าไปไม่รอดต้องจอดจบพบกับความวิบัติตัดอนาคตแห่งตนจะคบค้าสมาคมกับใครก็มีแต่คนรังเกียจก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกมากมายนับไม่ถ้วน มันจะเกิดความคลางแคลงใจตลอดเวลาจนกลายเป็นคนอมทุกข์หาสุขไม่ได้ จะค้าจะขายอะไรก็ขายยาก ขายไม่ได้ขายไม่ออก ไม่มีคนซื้อ สุดท้ายก็เจ๊งไม่เป็นท่า อาจถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัว ล้มละลายกันเลยก็มี แล้วต่อแต่นี้ไปล่ะ มันจะเกิดอะไรกับท่านและครอบครัวของท่าน จะอยู่จะกินเยี่ยงไร ดีไม่ดีเป็นหนี้เป็นสินต้นทบดอก ดอกทบต้น แล้วจะทำเยี่ยงไร จะใช้ชีวิตต่อไปแบบไหน ไม่ต้องจินตนาการเลยงานนี้ ทุกข์คักคัก ทุกข์คักคัก แล้วก็คุกคักคัก คุกคักคัก <laughs> ถ้าเราทำไม่ดี มันก็จะมีอาการเป๋ๆ เดินโซซัดโซเซ ไม่ค่อยจะตรงทาง เดี๋ยวก็เซไปทางโน้น เดี๋ยวก็เซไปทางนี้ เดี๋ยวก็ถลาไปทางนั้น เดี๋ยวก็ถลามาทางนี้ ไม่มีอาการเสถียร อาจจะเนื่องมาจากความเครียด วิตกกังวล กล้ากล้ากลัวกลัว มีอาการคล้ายคนทำอะไรผิด พิรุธมันเห็นเด่นชัดมาก บางคนนั้นก็ทำผิดคิดโกงใคร แต่เฉยๆทำเป็นเหมือนคนมีกระตังเยอะแยะ แต่แปะขายหมู <laughs> ชักจะสงสัยเนาะ เป็นสงสัยเป็นการส่วนตัวนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครนะคะ ทำไมต้องตะแปะขายหมู <laughs> แต่แปะขายอย่างอื่นไม่ได้หรือคะ <laughs> บางคนนะคะ ก็ทำตัวร่ำรวยโออา เดินเชิดหน้า ไม่ก้มมองพื้นดิน ระวังจะเหยียบขี้หมานะ หรือไม่ก็ลื่นปื๊ด หัวขมำหน้าขมำปากขมำ ไปหม่ำขี้หมา อร่อยไปเลย เดี๋ยวสิหาว่าบ่บอกเด้อจ้า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> แต่การได้เงินมาโดยถูกต้องโปร่งใส มันก็ไม่มีปัญหาอะไร และก็ไม่ต้องกลัวใครจะมาทำร้ายหมายหัวไว้ ไม่ต้องวิตกกังวลหวาดระแวง อยู่แบบหวาดผวา แล้วจะหาความสงบสุขในใจในการดำเนินชีวิตได้เยี่ยงไร ซึ่งถ้าต้องมีชีวิตแบบนี้ แล้วจะมีไปทำไม ต่างอะไรกับการตายทั้งเป็น ทั้งชีวิตต้องอยู่แบบหวาดผวา ระแวงอยู่ตลอดเวลา ไม่นานก็คงเป็นบ้า สุดท้ายหาทางออกไม่ได้ ก็ฆ่าตัวตาย บางคนไม่ฆ่าแค่ตัวเอง ยังฆ่าลูกฆ่าเมียตายยกครัว ลูกเด็กเล็กแดงก็ไม่เว้น และก็ฆ่ากันเองฆ่าตัวเอง เป็นคนสุดท้าย หวังจะฆ่าทั้งบ้านนั่นแหละ แต่บางครั้งลูกเมียตายหมด แต่ตัวเองกลับรอด แล้วเมื่อฟื้นตื่นขึ้นมา จะมองหาใครก็ไม่มี ก็ไม่เห็น นอกจากคราบเลือดของลูกและเมียกองเต็มบ้าน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็อาจจะกลับไปเป็นบ้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นบ้าแบบถาวร ความเครียดสะสม มันคือคมมีด มันคือยาพิษที่สังหารชีวิตของตัวเราเอง รวมทั้งเลือดเนื้อเชื้อไขของเรา เมื่อท่านฟื้นตื่นขึ้นมา แล้วต้องเจอกับสภาพที่เลวร้าย และความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเยี่ยงนี้ อันเกิดจากการกระทำของตัวเอง แล้วท่านจะมีชีวิตอยู่เพียงลำพังคนเดียวได้เยี่ยงใดกัน เมื่อหูกับตาของท่าน มันยังจดจำและบันทึกเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดจากสองมือของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสามี และเป็นพ่อ ของลูกๆทั้งหลาย แววตา สายตา แห่งการอ้อนวอน ร้องขอชีวิต พ่อจ๋า พ่อฆ่าแม่ทำไม พ่อจะฆ่าพวกเราทำไม พ่อไม่รักแม่ ไม่รักพวกหนูแล้วหรือ พ่อใจร้าย พ่อใจดำ ทุกประโยคทุกถ้อยคำ ทุกความรู้สึกในวันนั้น วันที่ท่านฆ่าลูกฆ่าเมีย มันจะเก็บจะฝังไว้ในหัวใจ และจิตใต้สำนึกของท่าน คอยหลอกหลอนท่าน ผู้คนก็พากันสาปแช่ง แล้วสุดท้ายท่านก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อของตัวท่านเอง เป็นเหยื่อแห่งความพยาบาทและอาฆาตแค้นทั้งหมด เหล่านั้นที่ท่านต้องสังเวยชีวิตตนเองให้กับความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานใจด้วยสองมือของท่านเอง ผู้คนในสังคม มีทั้งร่ำรวยและเป็นอภิมหาเศรษฐี รวยล้นฟ้าและยาจก คนจรจัด คนบ้า คนเสียสติ คนหูหนวกตาบอดมากมายเต็มไปหมด คนรวยยิ่งรวยก็ยิ่งเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวไม่รู้จบ เอารัดเอาเปรียบคนอื่น คนจนคนที่ต่ำต้อยกว่าตน ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมที่ไหน ขอเพียงให้กูได้ ให้กูมี ให้กูสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา กูทำได้ทุกอย่าง แม้แต่การคดโกงกันหลอกขายของคุณภาพต่ำเกรดต่ำสุด หรือไม่มีเกรดเลย อย่างทองคำ ราคาซื้อราคาขาย มันก็เปลี่ยนไปมา ขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่ไม่ใช่ราคาขายกับราคาซื้อต่างกัน หลักหมื่นหรือหลักหลายๆหมื่นเลยก็มี โดยการ ทำตัวเสมือนนักบุญ เอาบุญบังหน้า ค้าขายก็ตั้งราคาซะโคตรของโคตรโคตรแพงเลย ทั้งที่ราคาจริงนั้นต่ำเตี้ยติดดิน หวังกินส่วนต่าง อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ปกติราคาขายสินค้าที่ตั้งไว้สูงลิ่วเกินความจริง แต่โฆษณาชวนเชื่อ หลอกล่อ มีของแถมโน่นนี่นั่นมาล่อตาล่อใจ อ้างว่าเป็นเรซิน เป็น silver แท้ ชุบทองคำ 99.99 แต่พอตรวจดูกลับไม่มีแม้แต่เงาของทองเลย อย่างโฆษณาว่าแหวนทองสร้อยทองอันนี้แบบนี้ ราคาเต็มคือ 5-6 พันเลยนะ แต่นำมาลดราคาเหลือแค่ 300-400 เอง ขอถามทุกท่านว่าท่านเชื่อไหม แล้วท่านจะซื้อไหม มันก็มีคนหลายประเภท บางส่วนก็เชื่อสนิทใจ เพราะนางได้สร้างโปรไฟล์นักบุญไว้ เป็นเกราะกำบัง สิ่งที่ไม่ดีไม่งามไม่ถูกต้องไว้หลังโปรไฟล์นักบุญนั้น คนที่เชื่อก็เชื่อไป ก็หลงซื้อไป เพราะความเชื่อใจ แต่จริงๆแล้วเขาขายแพงเกินจริงมากๆ จนคนบางคนก็คิดว่าเชื่อก็บ้าละ มีที่ไหนแหวนทองสร้อยทองแท้ 99.99 จะมาขายลดราคาแบบเลหลังแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดิน 5,000 เหลือ 300 มันใช่ทองจริงเปล่า ใช่ของแท้เปล่า เหมือนพวกเล่นปะหีหรือเปล่า ที่เล่นกลหลอกขายทองให้คนดูบางชิ้นราคาจริง แค่ไม่กี่พัน แต่ขาย 40,000 แค่ไม่กี่บาท กับขายหลักหมื่น ทองคำบ้านไหนเมืองไหน หลุดมาจากโลกไหน หรือเป็นอุกกาบาตชุบทอง มากองหลอกขาย ถึงราคาขายได้ในราคานี้ บางคนก็จ่ายหลักแสน แต่ได้เนื้อทองหลักร้อย ร้านทองใหญ่ๆ หรือร้านทั่วไปยังไม่รับซื้อเลย เพราะราคาเป็นเหตุสังเกตได้ว่าทองนั้นจริงหรือปลอม หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองหรือไม่เยี่ยงไรกัน อีกอย่างที่โฆษณาขายของในทีวีก็เหมือนกัน อย่างกางเกงในอย่างดีนะ ราคาแพงคุณภาพเยี่ยมเลยล่ะ ตัวละเท่านี้นะ ซื้อ4ตัวแถมอีก8ตัวมีที่ไหน ที่นี่ที่เดียว พร้อมกับราคาที่อ้างว่าถูกสุด หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ถ้าลองคิดดูสิ ต้นทุนค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าออกแบบ ค่าตัด ค่าเย็บ ค่าแรงงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าส่งห้วยต่างๆ ค่าโน่นค่านี่ มันเท่าไหร่ และจะมาขาย4ตัวแถม8ตัว ราคาเท่านี้จะขายได้ยิ่งใดกัน แสดงว่าราคาต้นทุนทุกอย่างรวมกันคงไม่เกินตัวละบาท2บาท กระมัง หรือ50สตางค์กระมัง จึงขายได้ในราคานี้ อย่างครีมทาหน้าทาตัวเหมือนกัน กระปุกนิดเดียวตั้งราคาขายตั้งหลายพันบาท ก็นำมาลดราคาขายถูกสุด จนสงสัยว่ามันใช่อันเดียวกันเปล่า ทำไมราคาต่างกันราวฟ้ากับเหว ทั้งที่ยี่ห้อเดียวกันขนาดเดียวกันอันเดียวกันแท้ๆ มีใครบ้างอยากขายราคาขาดทุน เขาเปิดโรงงานมาผลิตสินค้าขาย ใครจะบ้าขายขาดทุน เขาต้องการกำไรกันทั้งนั้น ถ้าขายขาดทุนขนาดนั้นจริง จะไปลงทุนทำไม ไม่ได้อะไรและยังขาดทุน ขาดแล้วขาดเล่าขาดทุน เจ้าของโรงงาน มันจะไม่ขาดทุนย่อยยับอับปังหรือเจ๊งกลายเป็นโรงงานร้างไปหมดหรอ คิดสิคิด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 นอนเกาตูดอยู่บ้านเฉยๆไม่ดีกว่าหรือ ไม่ขาดทุนไม่เหนื่อยไม่เมื่อยตุ้มจริงป่ะ แล้วจะไปทำเปิดโรงงานมาขายเพื่อขาดทุนเพื่ออะไรกัน ของเกรดนี้นะ ราคาเท่านี้นะ ได้บ้านหลังใหญ่ยิ่งกว่าปราสาทราชวังอันกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา ได้รถได้ราสารพัดยี่ห้อ อันดับต้นๆของโลก 1 คัน 2 คัน 3 คัน 4 คัน 5 คัน บางคนอาจจะมีถึง 15-16 คันก็มี จะร่ำรวยล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ท่านก็ขับรถนั่งรถได้แค่ครั้งละ1 คัน แล้วที่เหลือบางทีก็ขาดการดูแลรักษาที่ดี ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมของรถ ไม่เกี่ยวกับกูอย่างนั้นหรือ โบราณท่านสอนว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ทำอะไรลงไปใจท่านย่อมรู้ดี การร่ำรวยด้วยเงินบาป ได้มาด้วยความคิดคดทรยศ คดโกงกันเยี่ยงนั้น มันอยู่กับท่านได้ไม่นานดอก ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีอันเป็นไป สูญสลาย สูญเสียไป จิตใจไม่สงบเป็นทุกข์ในใจ ทุกอย่างมันจะตามหลอกตามหลอน จนหาความสุขสงบไม่ได้ สุดท้ายไม่บ้าก็ตาย ก็เท่านั้นเองล่ะ มนุษย์ เพียงเท่านี้จริงๆ ไม่ว่าจะ ทำกิจการงานอันใด สิ่งสำคัญนั้นจำใส่ใจเสมอ ต้องซื่อสัตย์ไว้มัดใจใครใครเจอ อย่าพลั้งเผลอพลาดพลั้งระวังใจ คนเรานั้นมันต่างจิตความคิดรู้ อย่าอ้างสิทธิ์ผิดเป็นครูสู้กฎหมาย ถ้าทุกคนล้นกิเลสทุกเคสไป สังคมคงจะวุ่นวายไปตามกัน จะหัวเราะก็ไม่ออก บอกไม่ถูก จะร้องไห้ใจก็จุก ทุกมหันต์ทุกทั้งกาย ทุกทั้งใจ ไม่เว้นวัน สารพัดสารพันบั่นทอนใจ ต้องรู้จักการรักษาทุกหน้าที่ สิ่งดีๆจะมีมา อย่าสงสัย สุจริตคิดทำดีที่หัวใจ ไม่คดโกงใครๆผู้ใดกัน บุญจะนำตามติดไปในทุกที่ มันทำดีหนีให้ห่างทางร้าวฉาน อันความซื่อถือศีลกินได้นาน แต่สันดานการคิดคดจะอดตาย ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน โบราณว่า สื่อวาจามาสอนสั่ง สิ่งทั้งหลาย คดในข้องอในกระดูก พันผูกใจ จะทำการสิ่งอันใดไม่เจริญ